เนี่ยอาชีพหลักของเพญนภา บ้านมดกับเพญนภาคืออันเดียวกัน
อืม
สองธุรกิจอยู่ด้วยกันเนี่ยเป็นโรตีกรอบเป็น กลุ่มตลาดของฝากเนี่ยขายดี
กลุ่มตลาดของฝาก
เมื่อเช้าพี่เห็นไหมไอ้ที่มันมี
30 บาทเอง
พายเมื่อเช้าพายที่เรียงตรงเนี้ยเต็ม
อืม
แป๊บเดียวขายหมดเลย
คนมาซื้อน่าจะซื้อกลับบ้านกันนะ
ประมาณวันที่ไม่ใช่ประมาณวันที่17นะจะมีสินค้าใหม่ๆ
17
อีกรูปแบบหนึ่งเข้ามาเยอะเลยค่ะ
อืม
ให้ดูตัวนี้หน่อย
เอาไว้เดี๋ยวเราคอยมาอัปเดตหลังวันที่17หลัง
แนะนำเลย
อันนี้สินค้าพวกนี้จะขายราคา30นะคะแล้วก็จะเห็นสินค้าพรีเมียมมาอีก
สงกรานต์
จะเป็นกล้วย
อืม
แล้วก็กล้วย อบกรอบแล้วก็จะเป็นมันต่อมันไข่จะเป็นถุงพรีเมียมแบบนี้จะเป็นถุงขนาดใหญ่ ซึ่งอันนี้เป็นงานอีกงานหนึ่งที่ถนัดนะคะที่เพญนภาถนัด
อืม
เมื่อยุคจำได้ไหมทัวร์ศูนย์เหรียญ จำได้ปะทัวร์ศูนย์เหรียญ
ช่วงไหนนะ อ่าฮะ
ที่เขาโดน นั่นแหละเราส่งให้คืองานถนัดเลย ส่วนงาน20 บาทเนี่ยเป็นงานตัวใหม่ที่เพิ่งทำมาให้ที่นี่โดยเฉพาะเลยนะอันนี้
30 บาทก็ไม่แพงนะโอ้ได้เยอะด้วยอะ
ไม่
อืม
ถ้าตาม
กินปลาเปื่อยอ่ะ
ใช่
<laughs>
3 ขีดกว่าถ้าตามห้างสรรพสินค้าก็ต้องมี50แต่ที่นี่30ค่ะพี่ยาบวกบัตรกัน
อืม อืม
เนาะ ญาติแล้วก็
แล้วก็มีพวกขนม20 บาทเนาะ
พวกนี้เป็นขนมใหม่ทั้งหมดเลยเป็นอะไรที่ใหม่
อืม อืม
แพ็กเกจใหม่สินค้า เนี่ยบรรจุพวกนี้จะสังเกตว่า ไม่มีวางทั่วไป ที่ร้านเพญนภาเองก็ไม่ได้วางนะคะวางเฉพาะที่นี่สินค้าพวกนี้นะคะเนี่ยงาน แบบเนี้ย เห็นป้ายไหมเห็นป้ายแวบๆไหม25นะ แต่ที่นี่คือขาย20ลูกค้าสามารถไปขาย25เป็นต้นไป25
อืม
30 35 ได้
คือมาสามารถมารับไป
มาได้เลย อาหารมาได้เลย
ขายต่อได้
อ่า
และตอนนี้คือพยายามทำแบบนี้ค่ะมาถึงก็ของลูกค้าสะดวก
ขายต่อ อืม
วันจันทร์นะคะเอ้ยวันที่17นะ
หลังสงกรานต์
อย่าลืม
อืมหลัง
หลัง
เดี๋ย
สงกรานต์
สงกรานต์เดี๋ยวเราค่อยมาอัปเดตใหม่
ว จัดแบบจัดแน่นจัดเต็มเลยนี่
อ่า ขนม20 บาทเยอะเลย
อืม
โอ้โห
ใช่ไหม
นี่ 20 บาทอ่ะ
เนี่ย ลูกค้าว้าวมาเห็นไหมพี่
โอ้
ยังว้าวเลยเห็นไหมเนี่ยคือ20อ่ะ เนี่ย แล้วก็ นี่มะขามจี๊ดจ๊าดทั่วไปคือเท่าไหร่คะ35
35
ใช่ไหม เนี่ย20นี่
อืม
ทุกครั้งที่เราทำเราก็จะถาม พนักงานมามันแพงไหม20โอ้ไม่แพงหรอกเจ๊ที่อื่นขาย35นี่ค่ะ นี่เดี๋ยว
อืม
ตัวนี้ค่ะ
แนะนำเลยเจมด
ตัวนี้ค่ะ เนี่ย 20แล้ว
อ๋อข้างในเป็น
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต
ฮะนี่20ก็ยังทำได้นะ มานะเพื่อนต้องมารับไปขายนะนี่อันนี้ก็ขายดีเนี่ยขายดี คือแพ็กเกจหรูหราหมาเห่าเนาะ
สามารถรับไปขายได้เลย
ใช่ใช่ใช่เนี่ย
โอ้ 20 บาทเยอะเลยนะเนี่ย
แล้วเราก็
ราคา
แรปให้ด้วยนะไม่ได้20แล้วช่วยนะ
เออ
20 แล้ว
แพ็กเกจดีด้วย
แล้วดีด้วยค่ะนี่
ใช่
เนี่ยค่ะแล้วก็
เนี่ยดูดิ20 บาทนี่ก็แถบนี้ก็ 20ทั้งนั้นเลย
อ๋อนี่ เนี่ย
อือหือ
อืมเยอะเยอะ
กระป๋องใหญ่กระป๋องหนา ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ก็ขายดีอันนี้เป็นสินค้าขายดีเลยแหละ ขายดีแบบ
อืม
ต้องไม่พลาดเลยค่ะ
อืม20บาทไม่แพง
คือก่อนที่เราจะทำงานนะเราก็จะคิดว่า เขาซื้อไหม อันนี้ค่ะอันนี้ไฮไลท์เลยลูกค้าถามบ่อยมาก ถุงเท่าไหร่คะอ๋อ20ค่ะฮะ
อ๋อ
ฮะค่ะ
20บาท
แคบหมู
ใช่20ค่ะเพื่อนต้องมานะต้องมามาแล้วต้องมาตรงนี้เลยเนี่ยเป็นฮะ
ไปกินทำร้านนะร้านก๋วยเตี๋ยวเรือนะ
เท่าไหร่ เท่าไหร่
20 บาทผมยังไม่ได้
อ่ะก้อนหนึ่งก้อนหนึ่งกินไปสามคำ
เนี่ยแบ่งเป็น 20 บาทได้เลยอ่ะ
ก็ประมาณครึ่งอ่ะตีไปครึ่งอ่ะ
สามคำหมดเนี่ยนี่20เนี่ยอันนี้ชิ้นเนี้ยเป็นอะไรที่ลูกค้าว้าวมาก
อืม ใช่
ฮะมากมากเลยคือเราไม่ติดป้ายเขาจะบอกว่าใช่เหรอใช่เหรอ ก็อะไรต้องอยู่นี่อันนี้ไร้มัน ไร้มันก็มี
อืม
ก็เหมือนกันค่ะแต่ว่าไซส์จะเล็กลงมาหน่อย
อืม
มาได้เลยค่ะมาได้เลย
ของถูกๆทั้งนั้นเลย20 บาททั้งนั้นเลยอ่ะ
สินค้าแบบนี้นะมีเฉพาะที่นี่เท่านั้นนะไปหาที่ร้านเพนนภาไม่มีนะ
ไม่มี
ไม่มีสต็อก
ต้อง
20ขายได้ไง20
โอ้โห
อืม
นี่
ใช่เราเอาไป
ไปต่อได้
ทำแพ็กเกจใหม่นะ
ได้ข่าว
ขายสี่ห้า
ว่ามีลูกค้าเอาไปขาย
น่า น่าซื้อไป ลงร้านค้าแถวบ้านนะ
อ่ะฮะ
อืม
ถ้าขาย25ไว ถ้าไปขาย25นะไวเลยแหละนี่
ใช่ อืมอืม
โอ้โหบานาน่า
แล้วก็ไม่น้อยด้วยนะปริมาณคือไม่น้อยคือเราไม่ได้ทำแค่20นะทำเผื่อให้ลูกค้าไปขาย 25อย่างน้อยต้องได้5
อืม
บาท
ก็คือให้ลูกค้ามีกำไรบ้าง
ใช่เรากะว่าไปที่อื่นขาย25เราขายได้ขายดีค่ะ
อืม
มารับได้เลยค่ะมารับต่อเลย
ได้
ค่ะ
ลูกค้าท่านใดที่ต้องการหาสินค้าไป
โอเค นู่นทำสต็อกไว้ให้แล้ว
ขายในราคาส่ง
อื ม
เนี่ยทำสต็อกไว้นี่อันนี้เลยขายดีมากมาต้องซื้อค่ะต้องกินอันนี้
ได้เลย มะม่วง
ต้องกินเลย
อืม
มันเป็นรสชาติที่หวานแล้วก็อมเปรี้ยวแล้วก็
แก้ง่วงได้
เหนียวแล้วก็หนึบหนึบค่ะ
<laughs>
อันนี้นะไฮไลท์ขายดีมาก
อืมมะม่วง
อ่ะ